War has started.
หากพวกเรากำลังสบายจงปรบมือพลัน
วันที่ห้า
เดือนห้า
ห้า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 
คู่ที่เจ็ด
Happy birthday ไม่ใช่ ขอให้ภูกับฝนมีความสุขมากๆในวันแต่งงานแล้วกัน แล้วก็อนุญาตให้มีลูกนำไปก่อนได้เลยนะ ก็ระยะเวลา เก้า ปีที่คบกันมามันก็นานพอสมควร ยังไงก็มีวันนี้แล้วก็ขอให้ดูแลความรักกันและกันให้ดีที่สุดแล้วกัน ฝากฝนให้ดูแลเพื่อนเราให้ดีด้วยนะ แล้วก็ภูก็ดูแลฝนให้ดีด้วยแล้วกัน ยังไงมีความสุขมากๆแล้วกันนะเพื่อน
อวยพรด้วยเหรอ
เออเออฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลอ๋อภูเหรอฝนเหรอก็เล่นเพลงนี้เป็นเล่นเป็นสะไพรส์เนาะ
ไม่ใช่เซอร์ไพรส์
อ๋อเซอร์ไพรส์เล่นเซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์ก็เพลงนี้เป็นเพลงที่มึงไม่รู้มึงชอบหรือเปล่าแต่กูชอบแต่ถ้าจะเอาความเพราะกูบอกว่าไม่มีเอาเนื้อหาไปละกันนะลองดูว่าเป็นเพลงอะไรพร้อมยัง
พร้อม
เฮ้ยมันคอร์ดอะไรวะมันคอร์ดอ๋อ
เยอะ
ฉันเหมือนคนหลงทางหายไม่เจอกับความรักฉันไม่เคยได้รู้จักเลยฉันได้แต่นั่งมองดูคนอื่นอยู่เฉยๆฉันไม่เคยไม่เคยเลยไม่เค แล้ววันหนึ่งเธอก็เข้ามาเข้ามาในชีวิตฉันไม่เคยรู้สึกนิด ว่าเธอนั้นใช่เลยฉันเพิ่งเข้าใจทุกๆอย่างทุกความหมายว่ารักของเธอนั้นฉันมากมายและเหนือใคร
สิ่งยอมให้เธอ
ไม่ว่าจะอยู่แสนไกล
ทุกสิ่งยอมให้เธอ
แม้เธอจะรับได้หรือไม่
ทุกสิ่งยอมให้เธอ
เพียงเธอแค่คนนี้เพราะเธอแสนดีฉันแสนดีคนที่แสนดี จากเลวร้าย เธอทำให้มีความหมายให้ฉันได้รู้ค่าว่าชีวิตของฉันนี้จะขอมีเธอคนดีตลอดไป จากเลวร้าย ชีวิตฉันมีความหมายและฉันได้รู้ค่าเพียงหนึ่งในใจดวงนี้จะหยุดตรงตรงที่คนนี้ตลอดไป ตลอดไป สิ่งยอมให้เธอแม้เธอจะอยู่แสนไกล
ทุกสิ่งยอมให้เธอ
แม้ฉันจะรับได้หรือไม่
ทุกสิ่งยอมให้เธอ
เพียงเธอแค่คนนี้เพราะเธอแสนดีฉันแสนดีคนที่แสนดี จากเลวร้าย เธอทำให้มีความหมายให้ฉันได้รู้ค่าว่าชีวิตของฉันนี้จะขอมีเธอคนดีตลอดไป จากเลวร้าย ชีวิตฉันมีความหมายและฉันได้รู้ค่าเพียงหนึ่งในใจดวงนี้จะหยุดลงตรงที่คนนี้ตลอดไป ตลอดไป
จบแล้วค่ะ
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีสิ
สวัสดีค่ะ
บีบี
ดีค่ะ
อ่า เนื่องในโอกาสวาระดิถีนะคะ ขึ้นปีใหม่ไม่ใช่ เอ่อวันเกิดไม่ใช่ อะไรนะ วันแต่งงานค่ะ คู่ที่เจ็ดแล้วเจ็ดบีบีโอเค
ใช่แล้วเจ็ด
ก็คือว่าเราเนี่ยจะมาเซอร์ไพรส์นิดนึงให้กับ Fon PU คู่ที่เจ็ดของเรา โดยมีร้องเพลงกับอูคูเลเล่ที่กันคุงนี่นำเสนอนะคะ
อ่า
โดยเพลงนี้เนี่ยที่มาเป็นยังไงนะกันคุง
อืม อ๋อที่มาก็มีเพื่อนของเราอยู่ในเหตุการณ์คนหนึ่งก็คือบีบี้นั่นเอง
ทำหน้างง
เป็นวันที่ภูส่งเพลงให้
บีบี้อ๋อ
ฝน
ให้ฝน
ให้ฝน
นึกว่าตอนแรกจีบพึ่ง
ที่นะปออะไรนะห้าศูนย์เก้า
ห้าศูนย์เก้า
จำได้ด้วยอ่ะ
เออ
รถที่ยูเยอะ
ภู
โรแมนติกไหม
แล้วไงต่อนะแล้วไงต่อนะ
ๆเราก็ไม่รู้หรอกเราอยู่ในเหตุการณ์แล้วก็เพิ่งรู้ตอนหลังนี้แหละค่ะว่าเขา
เอา
อ่า
สองคนส่งเพลงให้กัน
แล้วตอนนั้นพึ่งนั่งทำอะไร นั่งเฉยๆ ไม่สนใจ
ขึ้น ก็ขึ้นรถธรรมดา
อ่าแล้วไม่รู้ว่าเขาบอกรักกันอะไรอย่างงี้
ใช่
อ่าก็เพลงนี้ก็ขอให้เพื่อนของเราแม้ว่าจะอยู่ในองศาที่ต่างกันแต่มีหัวใจที่อยู่องศาเดียวกัน
อุ้ย
ใช่ไหมเน่า
น่ารักน่ารักค่ะ confirm โอเค
อ่ะพร้อมหรือยังไข่อยู่ไหน
อ่ะ ไข่พร้อม
อ่ะพร้อมนะโอเค
แดนเซอร์
เริ่ม
แดนเซอร์พร้อม
พร้อม
โอเค
อ่ะเริ่ม
บางเวลาไม่เคยจะคิดว่าชีวิตนี้จะพบกับเธอ เป็นสิ่งดีๆที่ได้มาเจอกับความหมาย
บางเวลาไม่เคยจะคิดว่าชีวิตนี้จะพบกับเธอเป็นสิ่งดีๆที่ได้มาเจอกับความหมาย คนคนหนึ่งได้พาชีวิตให้ข้ามเวลาที่หามานานและนั่นคือเธอคือความต้องการของหัวใจ ต่างกันเพียงองศาที่เราอยู่ อาจจะดูว่าเราห่างกัน แต่ว่าคนบนฟ้าก็พาให้เรามาเจอกัน และทำให้ฉัน ได้พบกับวันสวยงาม อยากขอบคุณที่โลกสร้างเธอขึ้นมา ให้ฉันได้พบเวลาที่สดใส หากความจริงถึงเธอจะอยู่แสนไกล ก็ยังจะคอยส่งใจไปหาเธอ ไปหาเธอ ต่างกันเพียงองศาที่เราอยู่ อาจจะดูว่าเราห่างกัน แต่ว่าคนบนฟ้าก็พาให้เรามาเจอกัน และทำให้ฉัน ได้พบกับวันสวยงาม อยากขอบคุณที่โลกสร้างเธอขึ้นมา ให้ฉันได้พบเวลาที่สดใส หากความจริงถึงเธอจะอยู่แสนไกล ก็ยังจะคอยส่งใจไปหาเธอ อยากขอบคุณที่โลกสร้างเธอขึ้นมา ให้ฉันได้พบเวลาที่สดใส หากความจริงถึงเธอจะอยู่แสนไกล ก็ยังจะคอยส่งใจไปหาเธอ ไปหาเธอ บางเวลาไม่เคยจะคิดว่าชีวิตนี้จะพบกับเธอเป็นสิ่งดีๆที่ได้มาเจอกับความหมาย คนคนหนึ่งได้พาชีวิตให้ข้ามเวลาที่หามานานและนั่นคือเธอคือความต้องการของหัวใจ ต่างกันเพียงองศาที่เราอยู่ อาจจะดูว่าเราห่างกัน
ยินดีด้วยนะจ๊ะภูฝน
แต่ว่าคนบนฟ้าก็พาให้เรามาเจอกัน
ขอให้มีความสุขมากๆตลอดตลอดไปเลยนะ
และทำให้ฉัน ได้พบกับวันสวยงาม